ค่ะก็สวัสดีนักเรียนทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับพันธะเคมีเนาะ เราจะมาดูกันว่าพันธะเคมีมีอะไรบ้าง ตัวแรกก็คือเป็นพันธะไอออนิกนะคะเกิดจากโลหะรวมกับอะโลหะนั่นเองนะคะอันที่2เป็นพันธะโคเวเลนต์เกิดจากอะโลหะบวกอะโลหะ แล้วก็พันธะโลหะเกิดจากโลหะ รวมกันเองนะคะ เรามาดูตัวแรกกันเลยเนาะพันธะไอออนิกพันธะไอออนิกเกิดจากโลหะกับอะโลหะรวมกัน โดยจะเกิดขึ้นจากการให้และรับอิเล็กตรอนนะฮะ โดยที่โลหะนั้นจะทำหน้าที่เป็นผู้ให้หรือเสียอิเล็กตรอนออกไปนะคะ ส่วนอะโลหะจะทำหน้าที่รับอิเล็กตรอนเข้ามา การให้และการรับจะทำให้โลหะมีประจุเป็นบวก อะโลหะมีประจุเป็นลบนะฮะ ประจุบวกกับประจุลบมาเจอกันจึงดึงดูดกันนะฮะด้วยแรงทางประจุไฟฟ้า เราจึงเรียกพันธะที่เกิดขึ้นว่าพันธะ ไอออนิกนั่นเองนะคะก็คือเกิดจากไอออนนะฮะบวกกับไอออนลบมาเจอกันนะหลักการเรามาดูกันนะคะว่า สมมุติว่าโซเดียมนะฮะอยากมาสร้างพันธะกับคลอรีนนะฮะ วิธีการสร้างพันธะจะเป็นอย่างไรนะการจัดเรียงอิเล็กตรอนของโซเดียม 1s2 2s2 2p6 3s1 ตัวนี้เคยสอนแล้วเนาะเป็นการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบย่อยนะคะจำไว้เลยนะลูกการสูญเสียอิเล็กตรอนหรือการรับอิเล็กตรอนจะเกิดขึ้นที่อิเล็กตรอน วงนอกสุดเท่านั้นนะคะ วงนอกสุดเท่านั้น อิเล็กตรอนวงนอกสุด ก็คือชั้นที่อยู่นอกสุดนั่นเองเขาจะเรียกว่า valence electron นะฮะ valence electron นะฮะ valence electron หรืออิเล็กตรอนวงนอกสุดนั่นเอง โซเดียมจัดเรียงอิเล็กตรอนนะฮะได้เป็น 1s2 2s2 2p6 3s1 นะฮะแสดงว่าชั้นนอกสุดเนี่ยมีอิเล็กตรอนแค่ตัวเดียวนะฮะมีแค่1ตัว ตรงนี้นะคะตัวเดียว มันจึงยอมสูญเสียชั้นนอกสุดของตัวเองออกไปนะฮะเพื่อทำให้ชั้นที่อยู่ถัดมาเนี่ยเป็น 8 ทำไมต้องทำให้ตัวเองเป็น 8 ทำให้เหมือนกับหมู่ที่ 8 นั่นเองนะฮะ ทำให้เหมือนกับหมู่ที่ 8 เพื่อจะทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถไปสร้างพันธะกับคนอื่นได้นั่นเองนะคะ อิเล็กตรอนครบ 8 ตามกฎออกเตตนะฮะจำได้ไหมคะตัวนี้เนาะจะไปเกี่ยวข้องกับพันธะโคเวเลนต์เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะคราวนี้การสูญเสียอิเล็กตรอนออกไป 1 ตัวชั้นนอกสุดจะทำให้ 3s นั้นหายไปเลย เนาะโซเดียมเฉยๆเนี่ยจะกลายเป็นโซเดียมบวกขึ้นมา แสดงประจุบวกขึ้นมาตรงนี้ เห็นไหมคะ จะเหลือแค่ 2p6 ถ้าดูคร่าวๆ ถ้าการจัดเรียงอิเล็กตรอนตัวนี้นะคะ ดูคร่าวๆ ดูแค่นี้นะคะ เขาอยู่หมู่อะไร การดูหมู่นะคะ ให้นักเรียนดูระดับพลังงานหลักที่สูงที่สุด มันมี 2 2 ตัวใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเอาเลข ที่ยกกำลังอยู่เนี่ยมาบวกกัน จะเป็นหมู่ที่ 8 เห็นไหมคะ มันจะทำตัวคล้ายๆกับหมู่ที่ 8 เพราะฉะนั้นมันจึงยอมสูญเสียอิเล็กตรอนของมันออกไป 1 ตัวนั่นเองนะคะ 1 ตัวออกไป คราวนี้การเสียอิเล็กตรอนออกไป 1 ตัว จะทำให้โปรตอนที่อยู่ด้านในเนี่ย นะคะ จะมีมากกว่าอิเล็กตรอนที่ เสียออกไป 1 ตัวจึงแสดงเป็นประจุเป็นบวกออกมา นักเรียนจำได้ไหมคะ ที่ครูเคยบอกว่ามีประจุบวกเท่าไหร่ก็มีลบเท่านั้นตัวใช่ไหมคะ บวกเนี่ยจะอยู่ข้างใน บวกมีค่าเท่าเดิม แต่ลบเราเสียไปลบ1ใช่ไหมคะที่อยู่ข้างนอก เนาะเสียออกไป1ลบ จริงๆเรามีแค่มี3ลบนะฮะเสียออกไป1ลบก็จะเหลือแค่2ลบใช่ไหมคะเหลือแค่2ลบ แต่บวกข้างในมีถึง3บวกเลย นะฮะเพราะฉะนั้นใครที่มีจำนวนมากกว่ากัน บวกมีมากกว่าเท่าไหร่ตัวมากกว่า1ตัวจึงแสดงเป็นประจุบวกออกมานั่นเอง นะคะตรงนี้เข้าใจเนาะ แสดงประจุบวกออกมา ต่อไปในทางตรงกันข้ามนะคลอรีนนะจัดเรียงอิเล็กตรอน ได้เป็น 1s2 2s2 2p6 แล้วก็ 3p5 นะฮะ 3p5 คลอรีนอยากสร้างพันธะกับโซเดียมนะฮะมองไปเห็นอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาของโซเดียม ก็วิ่งเข้าไปรับอิเล็กตรอนนะตัวเองก็วิ่งเข้าไปรับอิเล็กตรอน ทำไมถึงรู้ว่าเข้าไปรับอิเล็กตรอน เพราะว่าคลอรีนเนี่ยอยู่หมู่ที่7นะฮะคลอรีนอยู่หมู่ที่7 3 5กับ2เนี่ยบวกกันเป็น7นะฮะอยู่หมู่ที่7ขาดอีก1ตัวจะครบ8นะฮะอยากได้อิเล็กตรอนอีก1ตัวมา จึงวิ่งเข้าไปรับอิเล็กตรอนมาอยู่ในตัวเองนั่นเองนะฮะการวิ่งเข้าไปรับอิเล็กตรอนเนี่ยจะเกิดขึ้นที่วงนอกสุดเช่นเดียวกันนะฮะ เดิมมีอยู่7วิ่งเข้าไปรับอีก1ก็กลายเป็น8นั่นเองนะฮะ จริงไหมมาดูการจัดเรียงอิเล็กตรอนของคลอรีน 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 เห็นไหมฮะ จาก 3p5 จะกลายมาเป็น 3p6 ทันที เนาะนักเรียนสังเกตเห็นนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบใหม่ของคลอรีน นะฮะก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันกับหมู่ที่ 8 เช่นเดียวกันเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้น 2 ตัวนะคะ ตัวหนึ่งให้อิเล็กตรอนแล้วตัวหนึ่งรับอิเล็กตรอนประจุกลายเป็นลบขึ้นมา เพราะว่ารับลบเข้ามาเพิ่ม 1 ตัว เนาะแสดงว่าลบมีเกินเข้ามา 1 ตัว แสดงว่าจะแสดงเป็นประจุเป็นลบออกมา เมื่อบวกกับลบมาเจอกันเป็นไงคะ ดึงดูดกันด้วยประจุ บวกกับประจุลบดึงดูดกัน เกิดเป็นสารประกอบไอออนิกขึ้นมาตัวนี้นะคะ เรียกว่าสารประกอบไอออนิกนั่นเองนะคะ สารประกอบไอออนิก เนาะ เรียกว่าสาร ประกอบ ไอออนิกนั่นเองนะคะสารประกอบไอออนิกนั่นเอง ซึ่งสารประกอบไอออนิกนี้ชื่อว่า โซเดียม คลอไรด์นะคะ ชื่อว่าโซเดียมคลอไรด์นั่นเองเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะเป็นการสร้างพันธะไอออนิกกันระหว่างโซเดียมกับคลอรีนนะคะได้เป็นสารประกอบไอออนิกตัวใหม่ที่มีชื่อว่าโซเดียมคลอไรด์ นะฮะเราจะมาดูการอ่านชื่อกันเนาะทำไมคุณครูเปลี่ยนเสียงจากคลอรีนเป็นคลอไรด์ล่ะนะฮะเมื่อมันเกิดเป็นสารใหม่ มันจะต้องมีการเรียกชื่อใหม่ขึ้นมานั่นเองนะคะหลักการในการเรียกชื่อนะฮะหลักการในการเรียกชื่อเดี๋ยวครูจะสอนต่อไปเนาะต่อไปเรามาดูวิธีการเขียนสูตรของสารประกอบไอออนิกก่อน ให้นักเรียนเอาตัวเลขที่เป็นประจุนะมาคูณไขว้กันอย่างเช่น นะฮะอย่างเช่น ธาตุ A อยู่หมู่ที่2นะธาตุ A อยู่หมู่ที่2ประจุของเขาจะเป็น2บวก นะอยากสร้างพันธะกับ ธาตุ B ที่มีประจุเป็นลบนะฮะแสดงว่าอยู่หมู่7นะฮะ2ตัวนี้ให้นักเรียนตัวนี้เป็นเลข1นะคะแต่เขาไม่เขียนกันเนาะให้เอาตัวเลขมาคูณไขว้กัน เราจะได้สูตรของสารประกอบไอออนิกคือ A ห้อยด้วยเลข1 B ห้อยด้วยเลข2นั่นเอง เข้าใจนะคะตัวนี้ เนาะแต่เลข1เขาไม่ค่อยเขียนกันก็จะเป็น A B 2ตัวอย่างเช่นแมกนีเซียมอยู่หมู่ที่2ประจุจะเป็น2บวกนะฮะ อยากสร้างพันธะกับคลอรีนนะมีประจุเป็นลบ นะอยู่หมู่ที่7นะตัวนี้จะเรียกว่าแมกนีเซียมไอออนตัวนี้จะเรียกว่าคลอไรด์ไอออนนะฮะไม่เป็นคลอรีนอีกแล้วนะถ้ามีประจุลบขึ้นมา เสียงจะเปลี่ยนเสียงเป็นเสียง I แล้วเติมคำว่าไอออนเข้าไป2ตัวนี้คูณไขว้กันประจุจะได้เป็น MgCl2 ชื่อว่าแมกนีเซียมคลอไรด์นั่นเองนะฮะหลักการในการจำนะฮะนักเรียนดูนะ หลักการนะคะ ตัวนี้เนาะ ถ้าใครที่อยู่หมู่ อันนี้เป็นประจุนะคะคร่าวๆนะลูกนะหมู่ที่1ประจุของเขาจะเป็น1บวก นะแต่เลข1คุณไม่เขียนนะหมู่ที่2ประจุของเขาจะเป็น2บวก หมู่ที่3จะเป็น3บวกหมู่4จะเป็น4บวก นะฮะหรือบางครั้งจะเป็น4ลบก็ได้นะฮะขึ้นอยู่กับว่าเขาไปคู่กับใครเนาะหมู่ที่5จะเริ่มเป็น3ลบ หมู่ที่6จะเป็น2ลบเพราะว่าเขามีประจุเขามีอิเล็กตรอนวงนอกสุดของเขาเนี่ย5ตัวอยู่แล้วต้องการอีก3ก็คือรับเข้ามาอีก3ตัวนั่นเองเข้าใจไหมลูกหมู่ที่6ก็เช่นเดียวกันมีอยู่6แล้วนะฮะ ขาดอีก 2 จะครบ 8 ก็ไปรับอิเล็กตรอนมา 2ทำให้ประจุของเขาเป็น 2 ลบนั่นเอง หมู่ที่7นะฮะหมู่ที่ 7 ก็จะเป็นลบเดียวนะฮะส่วนหมู่ที่ 8 ก็ไม่มีเพราะว่าทุกตัวอยากทำตัวให้เหมือนกับหมู่ 8 นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือการให้และรับอิเล็กตรอน ใครที่ให้อิเล็กตรอนประจุจะเป็นบวก ใครที่รับอิเล็กตรอนประจุจะเป็นลบนั่นเองนี่คือที่มา เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนรู้ว่าธาตุใดอยู่หมู่อะไร นักเรียนจะรู้ประจุของเขาทันที เนาะกลับไปที่หน้าเมื่อกี้นะคะแมกนีเซียมครูรู้ได้ไงว่าแมกนีเซียมอยู่หมู่ที่2นะฮะครูจำได้ประจุของเขาจะเป็น2บวกนั่นเองเห็นไหมคะคลอรีนอยู่หมู่ที่7นะฮะเพราะฉะนั้นประจุของเขาจะเป็น1ลบ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องรู้ว่าธาตุไหนอยู่หมู่ไหน เนาะจึงจะสามารถเขียนประจุออกมาได้ แล้วก็สามารถเขียนเป็นสูตรของสารประกอบไอออนิกออกมาได้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือการเขียนสูตรสารประกอบไอออนิกนะคะสูตรของสารประกอบไอออนิกนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูการเรียกชื่อกันนะฮะนักเรียนดูบรรทัดข้างล่างสุดเลยเนาะการเรียกชื่อสารประกอบไอออนิกนะคะเราจะอ่านชื่อโลหะนะตัวที่เป็นโลหะเนี่ยอ่านชื่อเหมือนเดิม เนาะส่วนตัวที่เป็นอะโลหะเราจะเปลี่ยนเสียงลงท้ายเป็นเสียง I นะคะใครที่เป็นอะโลหะเราจะเปลี่ยนเสียงลงท้ายเป็นเสียง I เช่น คลอรีนก็จะเป็นคลอไรด์ ไอโอดีนก็จะเป็นไอโอไดด์ฟลูออรีนก็จะเป็นฟลูออไรด์นั่นเองโอเคไหมคะโบรมีนก็จะเป็นโบรไมด์ ซัลเฟอร์ก็จะเป็นซัลไฟด์ โอเคไหมคะแต่มีตัวที่เปลี่ยนเสียงไม่เหมือนเพื่อนนะคะมีอยู่3ตัวโดยคร่าวๆนะคะ คือตัวนี้ ไนโตรเจน เราจะไม่อ่านว่าไนโตรไจนะคะเราจะอ่านว่า ไนไตรนั่นเองนะคะไนโตรเจนจะเปลี่ยนเสียงเป็นไนไตรนั่นเองโอเคไหมคะ ไนโตรเจนอยู่หมู่ที่5โอเคเนาะต่อไปนะคะไฮโดรเจนนะคะสมมุติว่าเป็น H ลบนะฮะอยู่หมู่ที่1หรืออยู่หมู่ที่7ก็ได้นะฮะ หมู่ที่7ก็จะกลายเป็นลบเดียวไฮโดรเจนจะเปลี่ยนเสียงเป็น ไฮไดรด์นะคะไฮไดรด์ ต่อไปออกซิเจนอยู่หมู่ที่6นะฮะ ก็เป็น2ลบ ประจุของเขาจะอ่านว่าออกซิเจนเปลี่ยนเสียงเป็นออก ไซด์นั่นเองนะคะไม่ออกซิไจนะคะเพราะฉะนั้น3ตัวนี้นักเรียนเน้นเอาไว้ด้วยเนาะ ไนโตรเจนเปลี่ยนเสียงเป็นไนไตรด์ไฮโดรเจนเป็นไฮไดรด์แล้วก็ออกซิเจนเป็นออกไซด์แล้วเติมคำว่าไอออนเข้าไปถ้าอยู่ในรูปของประจุนั่นเองนะคะถ้าอยู่ในรูปของประจุ เนาะแต่ถ้าไปอยู่ในรูปของสารประกอบแล้วนะคะเราจะลบเสียงเราจะไม่อ่านออกเสียงคำว่าไอออนอีกต่อไปตัวอย่างเช่นนะคะ3ตัวนี้เนาะ ครูขอลบนะ เรามาดูวิธีการอ่านชื่อกันสมมุติว่าคุณครูอยากจับคู่ระหว่าง โพแทสเซียมไอออนเห็นไหมคะนักเรียนมาดูฝั่งของโลหะก่อนเนาะ โลหะ ดูการอ่านชื่อก่อนนะอ่านดูตัวแรกใหม่เนาะ โซเดียม เป็นโซเดียมบวกเราก็จะอ่านว่าโซเดียมไอออนเห็นไหมคะฝั่งของ โลหะเมื่อมีประจุบวกเกิดขึ้นเราก็จะเติมคำว่าไอออนได้เลยอ่านชื่อเดิมแล้วเติมคำว่าไอออนได้เลย K บวกก็ชื่อว่าโพแทสเซียมไอออน Mg 2บวกแมกนีเซียมไอออน Ca 2บวกแคลเซียมไอออน Al 3บวกอลูมิเนียมไอออนเห็นไหมคะ ประจุของเขาเป็นประจุบวกเกิดขึ้นเนี่ยตามหมู่ของเขาเลยเขาอยู่หมู่อะไรประจุของเขาจะเป็นแบบนั้น เนาะแล้วเติมคำว่าไอออนได้เลยเสียงเดิมแล้วเติมคำว่าไอออนถ้าอยู่ในรูปของประจุนะ ถ้าอยู่ในรูปของประจุแต่ถ้าอยู่ในรูปปกติ Na ก็คือโซเดียม K โพแทสเซียมได้เลย Mg แมกนีเซียมได้เลยนะคะตัวนี้เนาะชื่อเดิมของเขา ต่อไปมาดูฝั่งของอะโลหะกันนะคะ อะโลหะ อะโลหะเนี่ยจะพิเศษนิดนึงเราจะต้องเปลี่ยนเสียงของเขาจากเดิมเป็นเสียง I นะฮะเป็นเสียง I เป็นเสียง I นะคะสระไอไม้มาลายดอเด็กกะลันเป็นเสียง I เนาะคลอรีนนะฮะถ้าเขียนแบบนี้เรียกว่าคลอรีนนะคลอรีนแต่ถ้าเป็น Cl ลบเราจะอ่านว่าคลอไรด์ไอออน เปลี่ยนจากเสียงคลอรีนเป็นคลอไรด์แล้วเติมคำว่าไอออน โบรมีนเป็นโบรไมด์ซัลเฟอร์เป็นซัลไฟด์ได้เลยเห็นไหมคะไฮโดรเจนเป็นไฮไดรด์ออกซิเจนเป็นออกไซด์ไนโตรเจนเป็นไนไทรด์ไอออนได้เลยแล้วเติมคำว่าไอออนได้เลยโอเคเนาะตัวนี้ในรูปของประจุ แต่ถ้าในรูปของสารประกอบนักเรียนดูนะ คะ ในรูปของสารประกอบถ้าคุณครูอยากจับตัวนี้ โพแทสเซียมไอออน กับซัลไฟด์ไอออนอยากให้สองคนนี้มาสร้างพันธะไอออนิกกันนะฮะเรามาดูกันนะคะ K บวกโพแทสเซียมไอออนอยากมาสร้างพันธะกับ S 2ลบซัลไฟด์ไอออนครูจะได้สูตรของสารประกอบว่าให้นักเรียนเอาตัวเลขนะฮะของประจุนั้นน่ะมาคูณไขว้กันเลข1ตัวนี้ก็จะไปเป็นตัวห้อยของตัวนี้เลข2ตัวนี้จะไปเป็นตัวห้อยของตัวแรก โอเคไหมคะเอาแค่ตัวเลขมาไม่ต้องเอาประจุมาโอเคเนาะ เพราะฉะนั้นคุณครูจะได้สูตรว่า K ห้อยด้วยเลข2 S ห้อยด้วยเลข1แต่เลข1เขาไม่เขียนกันโอเคเนาะเป็น K 2 S นี่คือการเขียนสูตร สารประกอบไอออนิกต่อไปคุณครูอยากอ่านชื่อถ้าครูถามตัวนี้ตัวนี้จะชื่อว่าโพแทสเซียมไอออน ตัวนี้จะชื่อว่าซัลไฟด์ไอออนแต่ถ้ามารวมเป็นสารประกอบไอออนิกแล้วเราจะอ่านชื่อว่า โพแทสเซียม ซัลไฟด์ได้เลย ไม่ต้องมีคำว่าไอออนอีกต่อไปนะฮะโพแทสเซียมซัลไฟด์ได้เลย เนาะเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในรูปของไอออนแล้วไม่มีประจุบวกไม่มีประจุลบเกิดขึ้นแล้วนะฮะ เราจะอ่านชื่อว่าโพแทสเซียมซัลไฟด์ได้เลยนั่นเองนะฮะต่อไปนะฮะ เราจะตัดคำว่าไอออนออกได้เลยเนาะต่อไปถ้าคุณครูอยากจับคู่ระหว่าง แมกนีเซียมไอออน กับโบรไมด์ไอออนนะฮะแมกนีเซียม2บวก บวกกับ โบรไมด์ไอออนนะฮะครูจะได้สูตรเป็น Mg ห้อยด้วยเลข 1 แต่เลข 1 ไม่เขียนนะ Br2 นั่นเอง นี่คือสูตร นี่คือการเขียนสูตรของสารประกอบไอออนิกนะฮะชื่อของเขาคือนะฮะชื่อของสารประกอบไอออนิกนี้ชื่อว่า แมกนีเซียมอะไรคะ โบร ไมด์ได้เลย เนาะดูภาษาไทยด้วยนะคะเขียนให้ถูกต้อง ใครเขียนผิดมานะฮะถ้าเป็นข้อสอบข้อเขียนก็จะมีการหักคะแนนนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นภาษาไทยนักเรียนไปดูชื่อของ ธาตุแต่ละตัวด้วยนะคะว่าเขียนยังไงเขียนให้ถูกต้องนะคะ เนาะไปดูชื่อภาษาไทยของเขามาเนาะครูลืมอีกอย่างหนึ่งบางคนมาท่องตารางธาตุกับครู S ซัลเฟอร์ บางคนมาท่องว่า S กำมะถันถูกต้องค่ะ S กำมะถันใช้ได้แต่ว่าเวลาการเรียกชื่อ จะไม่มีคำว่ากำมะถันนะคะจะใช้เป็นซัลเฟอร์นั่นเองเปลี่ยนเสียงเป็นซัลไฟด์นะคะเปลี่ยนเสียงเป็นซัลไฟด์เพราะฉะนั้นการเรียกชื่อเราจะใช้ชื่อภาษาอังกฤษนะคะเราจะไม่ใช้ชื่อภาษาไทยนะไม่ใช้ชื่อภาษาไทยนั่นเองเนาะตัวนี้ ซัลเฟอร์เป็นซัลไฟด์นั่นเองนะคะตัวนี้โอเคเนาะ นี่คือการเขียนสูตรต่อไปคุณครูขออีกสักตัวอย่างหนึ่งเนาะ ถ้าสมมุติว่าคุณครูอยากจับคู่ระหว่าง แคลเซียม2บวกกับ S 2ลบ Ca 2บวกบวกกับ S 2ลบนะฮะ ตัวนี้ สูตรของสารประกอบไอออนิกจะเป็น Ca 2 S 2ถูกต้องไหมคะ Ca 2 S 2แต่ในบางครั้งนักเรียนไปเจอข้อสอบข้างนอกอาจจะเป็น CAS ก็ได้ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เขาใช้การตัดทอนตัวเลขนะฮะของเลขอะตอมเนี่ยจำนวนอะตอมเนี่ยนะฮะเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำเช่น2กับ2ก็ตัดเป็น1กับ1ได้เลย นะฮะเป็นเลข1ได้เลย เนาะเพราะฉะนั้นใครไปเจอแบบนี้แล้วอย่างงงอย่าสับสนนะฮะว่าเอ๊ะครูจุ้ยสอนเนี่ยทำไม S ซัลเฟอร์อยู่หมู่ที่ ทำไมเป็นห้อยด้วยเลข1ล่ะแคลเซียมห้อยด้วยเลข1ล่ะแคลเซียมอยู่หมู่1หรือเปล่าไม่ใช่ ซัลเฟอร์อยู่หมู่7หรือเปล่าไม่ใช่นะคะมันเกิดจากการตัดทอนตัวเลขมาแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะคะจริงๆแล้วแคลเซียมอยู่หมู่2ซัลเฟอร์อยู่หมู่6นั่นเองนะคะตัวนี้เนาะ เพราะฉะนั้นอย่าจำสับสนกันนะตัวอย่างเช่นสมมุตินะคะสมมุติ A 2 B 4 อย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถตัดทอนได้เป็น A ห้อยด้วยเลข 1 B ห้อยด้วยเลข 2 เป็น A B 2 ได้เช่นเดียวกันนั่นเอง นะฮะ ตัวนี้สามารถตัดได้ เนาะ ตัวนี้คือข้อสังเกตนะฮะที่เราควรจะสังเกตกัน แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบนี้ สมมุติครูเอาอลูมิเนียม กับซัลเฟอร์ สมมุตินะคะอลูมิเนียม3บวก สร้างพันธะกับซัลไฟด์ไอออน2ลบ ครูจะได้สูตรเป็น A L ห้อยด้วยเลข 2 S ห้อยด้วยเลข 3 แบบนี้ตัดทอนไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นตัวเลขจะต้องเป็นตัวเลขที่หารลงตัวนะฮะของกันและกันเนาะถึงจะตัดทอนได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวไหนที่ตัดทอนไม่ได้เราก็ค้างไว้แบบนั้นได้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะฮะตัวแรกกลับมาที่ตัวแรกก่อนเนาะ CAS มีชื่อว่าแคลเซียมซัลไฟด์นะฮะ แคล เขียนให้ถูกนะคะ แคลเซียม ซัลไฟด์นะคะ ซัลไฟด์ดอเด็กกะลันนะคะ ไม้มลายดอเด็กกะลันซัลไฟด์ได้เลยเนาะ ต่อไปตัวนี้ก็อ่านว่าอลูมิเนียม อะไรคะซัลไฟด์ได้เลยนะฮะอลูมิเนียมซัลไฟด์ได้เลยเนาะเพราะฉะนั้นจะจับคู่ไหนก็ตามให้นักเรียนเอาประจุเอาตัวเลขของประจุนะคะมาคูณไขว้กัน เราจะได้สูตรของสารประกอบไอออนิกขึ้นมา จากนั้นการอ่านชื่อของโลหะเราจะอ่านเหมือนเดิม นะคะแต่ชื่อของอะโลหะเสียงลงท้ายจะต้องเปลี่ยนเสียงเป็นเสียง I ยกเว้น3ตัวนะฮะยกเว้น3ตัวที่เปลี่ยนเสียงไม่เหมือนคนอื่น เช่นไนโตรเจนเป็นไนไตรหรือไนไทรก็ได้นะทอทหารหรือตอเต่าก็ได้เนาะออกซิเจนเป็นออกไซด์และไฮโดรเจนเป็นไฮไดรด์นั่นเองนะคะ3ตัวนี้ เปลี่ยนเสียงไม่เหมือนเพื่อนนั่นเองนะคะต่อไปมันจะมีลักษณะของกลุ่มไอออนที่มีชื่อเฉพาะอยู่ด้วยนะคะ กลุ่มไอออนที่มีชื่อเฉพาะ เดี๋ยวนักเรียนมาดูนะคะ กลุ่มไอออนที่มีชื่อเฉพาะเช่นนะฮะ NH4 บวก ตัวนี้มีชื่อว่าแอมโมเนียมไอออน OH ลบมีชื่อว่าไฮดรอกไซด์ไอออน CN ลบมีชื่อว่าไซยาไนด์ไอออน NO3 ลบมีชื่อว่าไนเตรตไอออนนะฮะ HCO3 ลบมีชื่อว่าไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออน CO3 2ลบชื่อว่าคาร์บอเนตไอออน SO4 2ลบชื่อว่าซัลเฟตไอออนและ PO4 3ลบชื่อว่าฟอสเฟตไอออน พวกนี้เป็นชื่อเฉพาะที่เราจะต้องจำให้ได้ เพราะว่าเขาเป็นชื่อที่ไม่ได้อ่านตามหลักการนะคะเป็นชื่อเฉพาะของเขาออกมาเลยนั่นเอง อาจจะมีอีกตัวหนึ่ง HPO4 2ลบ นะฮะชื่อว่าไฮโดรเจนฟอสเฟตนั่นเองนะฮะไฮโดรเจนฟอสเฟตนักเรียนก็ไปดูเพิ่มเติมในหนังสือก็ได้นะฮะ นะคะมีหลายตัวที่ครูยังไม่ได้นำมาเนาะเช่น HPO4 2ลบ ตัวนี้นะคะ HPO4 2ลบชื่อว่าไฮโดรเจนฟอสเฟตไอออนนะคะยังไงนักเรียนลองกลับไปดูเพิ่มเติมเนาะในหนังสือเรียนหน้าที่143นะคะ143เดี๋ยวถ้ายังไงนักเรียนกลับมาที่เรียนที่ในห้องเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะก็จะมีชื่อเฉพาะเพิ่มเติมเข้ามาเนาะดังนั้นการอ่านชื่อจะต้องอ่านเป็นชื่อเฉพาะเลยนะคะเป็นชื่อเฉพาะเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะว่าถ้าคุณครูจะจับกลุ่มไอออนนั้นมาอยู่ด้วยกันมาคู่กันนั้นเนี่ยมันจะอ่านว่าอย่างไรบ้างเช่นนะฮะครูจับคู่นี้ คู่นี้นะคะ นี่2ตัวนี้ให้นักเรียนมองเป็นก้อนเดียวเลยนะคะ NH4 บวกให้มองว่าทั้งก้อนเนี้ยมีประจุเป็นบวกเลยเป็นตัวแทนของโลหะเลยสมมุตินะคะเป็นตัวแทนของโลหะเลยมีประจุบวก1บวกแสดงว่าอยู่หมู่1อะไรประมาณนั้นนะฮะ ต่อไปอยากมาสร้างพันธะกับ OH ลบก็มองตัวนี้เป็นทั้งก้อนเลยมีประจุเป็นลบ นะฮะคล้ายๆกับอยู่หมู่ที่7ดังนั้นเวลาเราจะเขียนสูตรของสารประกอบไอออนิกที่เกิดขึ้น ให้นักเรียนเอาตัวเลขของประจุมาคูณไขว้กันมันเป็นเลข1ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจะได้เป็น NH4 นะคะทั้งหมดห้อยด้วยเลข1แล้วก็ OH ทั้งหมดห้อยด้วยเลข1แต่เลข1เขาไม่เขียนกันดังนั้นสูตรของคุณครูเขียนได้เป็น NH4OH ได้เลยนะฮะ NH4OH ได้เลย แต่จำไว้นะถ้าไม่ใช่เลข1นักเรียนจะต้องใส่วงเล็บเสมอ นะจะต้องใส่วงเล็บเสมอ เนาะ คราวนี้เรามาดูการอ่านชื่อการอ่านชื่อนะฮะ NH4 เราก็จะอ่านว่าแอมโมเนียมได้เลยนะฮะ แอมโมเนียม คราวนี้ OH ลบเขาจะเป็นชื่อเฉพาะ OH ลบ นะฮะ มันคือไฮดรอกไซด์ไอออนเราจะอ่านว่า แอมโมเนียมไฮดรอกไซด์ได้เลยนะฮะ แอมโมเนียมไฮดรอกไซด์ได้เลยตัดคำว่าไอออนทิ้ง ตัดคำว่าไอออนทิ้ง เนาะเมื่ออยู่ในรูปของสารประกอบไอออนิกเราจะตัดคำว่าไอออนทิ้งได้เลยเนาะนี่คือตัวอย่างที่2เนี่ยอีกสักตัวอย่างหนึ่งเนาะอีกสักตัวอย่างหนึ่ง เช่นสมมุตินะคะสมมติคุณครูเอาหมู่ที่2 Ca นะแคลเซียม มาสร้างพันธะกับ NO3 ลบนะสมมุติ คุณครูจะได้สูตรเป็น Ca ห้อยด้วยเลข1 NO3 3 ทั้งหมดจะต้องห้อยด้วยเลข 2 ต้องใส่วงเล็บนะคะต้องใส่วงเล็บด้วย เพราะอะไร เพราะถ้านักเรียนไม่ใส่วงเล็บ นักเรียนจะไม่รู้เลยว่าเลข 2 นั้นนะมันเป็นตัวห้อยของทั้ง N และ O นะฮะ เนี่ย เวลาคูณเข้านับจำนวนอะตอมเนี่ย O จะต้องมี 6 นะคะ3คูณ2เป็น 6 ไนโตรเจนจะต้องมี 2 นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่วงเล็บเสมอ ถ้าไม่ใช่เลข 1 นะฮะ เพราะฉะนั้นตัวนี้อ่านว่าอะไรคะ แคลเซียมอะไรคะ แคลเซียม แคลเซียมอะไรลูก ไนเตรตนั่นเองนะคะ แคลเซียมไนเตรตนั่นเอง เนาะเป็นชื่อเฉพาะ เป็นชื่อเฉพาะดังนั้นนะฮะ นักเรียนก็ไปดูมาด้วยนะคะ ว่าชื่อเฉพาะเนี่ยอ่านอย่างไรนะ อ่านอย่างไรนั่นเองเนาะ ดังนั้นให้นักเรียนมองเป็นก้อนเดียวเลยนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ไม่ต้องตกใจนะ ไม่ต้องอ่านแยกด้วยนะฮะ ไม่ต้องอ่านว่าไฮโดรเจนคาร์บอนออกไซด์ไม่มีนะคะ หรือไฮโดรเจนคาร์บอนออกซิเจนไม่มีนะลูกนะ ดังนั้นนักเรียนลูกให้มองเป็นก้อนเดียวเลย แล้วก็ดูประจุของเขาอย่างเดียวนะคะ ดูประจุของเขาอย่างเดียว ว่าเขาเป็นประจุอะไรแล้วเอาตัวเลขประจุนะคูณไขว้จบเลย แล้วก็อ่านชื่อได้เลยนะคะตัวนี้เนาะนี่คือการอ่านชื่อ ของไอออนิกนั่นเองนะคะของไอออนิกนั่นเอง เนาะมาดูตัวอย่างตัวนี้นะคะเช่น KCN ให้นักเรียนมองเป็น 2 ก้อนนะคะ ให้มองเป็น 2 ก้อนนี้โพแทสเซียมไซยาไนด์ CN ลบเมื่อกี้คือไซยาไนด์โอเคไหมคะ ตัวนี้ไม่มีปัญหาตัวนี้ไม่มีปัญหานะฮะตัวนี้ก็มองเป็น 2 ก้อน นะฮะโซเดียมไนเตรตได้เลยนะฮะตัวนี้เป็นแอมโมเนียมคลอไรด์แอมโมเนียมนะคะไม่ใช่แอมโมเนียถ้าเป็นแอมโมเนียจะเป็น NH3 โอเคนะคะ ต่อไปตัวนี้ให้มองเป็น 2 ก้อนเช่นเดียวกันโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต นักเรียนอย่าไปอ่านทีละตัวนะอย่าไปอ่านว่าโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอนออกไซด์ไม่มีนะคะ เนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้อ่านว่าคาร์บอเนตนั่นเองนะคะลูกอ่านว่าคาร์บอเนต เนาะ ต่อไปนะคะแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์นะมองเป็น2ก้อนนะมองเป็น2ก้อน เวลานักเรียนอยากรู้สมมุตินะคะถ้าเขาให้สูตรแบบนี้มาอยากรู้ว่าเดิมประจุของเขาเป็นเท่าไหร่ถ้าครูอยากจับแยกเนาะมันจะเป็น Mg นักเรียนให้เอาตัวเลขตัวเนี้ย ย้อนกลับไปข้างบนนักเรียนจะรู้หมู่ของเขาทันที OH ตรงนี้เป็นเลข1ก็กลายเป็น1ลบนะฮะ โอเคไหมลูกเนาะตัวนี้เช่นเดียวกันโซเดียม ไม่ใช่เลข3นะฮะตัวนี้ไม่ใช่เลข3นะลูกนะดูดีๆดูตัวนี้แม่นะคะ ถ้าครูอยากรู้ว่ามันเกิดจากใครรวมกันมันเกิดจากโซเดียมนะฮะมันเกิดจากโซเดียม1ตัวเนี่ยนะฮะ รวมกับ HCO3 อีก1ตัวนะฮะซึ่ง HCO3 เนี่ยประจุของเขาเป็น-1โซเดียม บวก1นั่นเองนะฮะเวลานักเรียนดึงอย่าดึงเลข3ตัวนี้ขึ้นไปนะฮะไม่ใช่นะจริงๆน่ะสูตรของเขาคือ ทั้งหมดเนี่ยห้อยด้วยเลข 1 แต่เลข 1 เขาเขียนวงเล็บกันไหมไม่เขียนเขาเขียนเลข 1 ด้วย นะคะตัวนี้นักเรียนต้องดูดีๆ เนาะเพราะฉะนั้นต้องจำให้ได้นะคะกลุ่มไอออนที่มีชื่อเฉพาะ เนาะแล้วก็ที่ครูให้ท่องนี่ก็คือเหตุผลหนึ่งว่านักเรียนจะได้เอะใจเนาะว่าโซเดียมถ้านักเรียนดึงกลับไปเนี่ยเอ้ยมันไม่ได้อยู่หมู่3นะไม่ใช่นะคะมันอยู่หมู่1นั่นเองนะฮะประจุของเขาจะต้องเป็นแบบนี้นั่นเองเนาะเพราะฉะนั้น ถ้าสมมุติว่าข้อสอบของครูให้ สูตรของสารประกอบไอออนิกมาเลยนะฮะสารประกอบไอออนิกมาเลยนักเรียนจะต้องจับแยกได้ว่าใครกับใครมารวมกันนะอย่างเช่นตัวเนี้ยนะฮะอย่างเช่นตัวเนี้ย แคลเซียมนะฮะ ก็เอาเลข2ตัวนี้ขึ้นไปก็จะเป็น Ca 2บวกอยู่หมู่2นะฮะ สร้างพันธะกับ F ลบนั่นเองนะฮะอยู่หมู่ที่7นั่นเองโอเคเนาะนี่คือการจับแยกนะฮะจับแยกและตัวสุดท้าย นะฮะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะฮะเลข2ตัวนี้จะไปเป็นของ Ba นะ2บวกแล้วก็ PO4 3ลบนั่นเอง2ตัวนี้มาสร้างพันธะไอออนิกกันชื่อว่าแบเรียมฟอสเฟตนั่นเองนะคะตัวนี้เนาะนี่คือการเรียกชื่อ และก็เขียนสูตรของสารประกอบไอออนิกนั่นเองนะคะเดี๋ยวนักเรียนเนาะ ลองไปทำแบบฝึกหัดดูข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3นะฮะ3ข้อนี้นะข้อที่1นะให้นักเรียนเขียนสูตรของสารประกอบไอออนิกข้อที่2ให้นักเรียนเรียกชื่อและข้อที่3เขากำหนดประจุไอออนบวกกับไอออนลบมาให้นักเรียนเขียนสูตรแล้วก็เรียกชื่อนั่นเองนะฮะส่งเป็นงานชิ้นต่อไปนะฮะสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะฮะนักเรียนของครูทุกคน นะฮะถ้าไม่ทันตรงไหนคุณครูไปเร็วตรงไหนนะฮะนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูได้นะฮะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดตัวนี้ส่งด้วยแต่ถ้าห้องไหนที่ทำเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยให้ภายหลังนั่นเองนะฮะอาจจะเฉลยในห้องตอนที่นักเรียนกลับมาเรียนออนไซต์นั่นเองเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ